สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ยินดีต้อนรับสู่การเดินทางของพวกเราสองคนพ่อลูก Rimroadริมทางอีกครั้งนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็จะเดินทาง one day trip นะครับ เป็นทริปไหว้พระของพวกเราสองคนนะครับ เรามีโอกาสที่จะอยากไปไหว้พระนะครับ ที่เขื่อนอุบลรัตน์นะครับ จังหวัดขอนแก่นนี่เองนะครับ เป็นพระองค์ใหญ่นะครับ อยู่ข้างบนยอดภูเขาเลยนะฮะ ชื่อวัดว่าวัดพระบาทภูพานคำนะครับนะนั่นเป็นจุดแรกที่เรา มาร์กไว้ว่าเราจะไปนะครับ ในส่วนจุดที่สองที่เราไปในวันนี้นะครับ เราจะไปกันที่วัดเขาช่องชาตินะครับ อันนี้เนี่ยผมเห็นในรีวิวกันเยอะแยะเลยนะครับ ก็เลยอยากมีโอกาสที่จะไปดูในวันนี้ก็มี ก็เลยจะเดินทางไปที่นั่นนะครับ ส่วนสภาพอากาศวันนี้ที่เราเดินทางอยู่ณตอนนี้นะฮะ อากาศค่อนข้างหนาวเย็นเลยนะครับผม เมื่อวานนี้เนี่ย อากาศนี่แบบร้อนมากๆเลยนะครับ กลับมาอีกวันหนึ่งนี่แบบคนละด้านเลยนะ เหมือนคนละด้านเลย ก็ก็ดีเหมือนกันนะครับ เป็นข้อดีที่ทำให้เราเดินทางกันอย่างสบายนะครับ ไม่มีแดด ไม่มีความร้อน ขับรถเย็นๆ ลมเย็นๆปะทะตัว โอ้โห สบายมากเลย ไปกันได้เรื่อยๆ เจ้าตัวเล็กก็นั่งกันได้ยาวๆเลยนะครับผม ตอนนี้นะครับเราก็เดินทางออกจากบ้านมาได้ประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับ กำลังที่จะมุ่งหน้าไปที่อำเภอเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ เพื่อไปยังจุดแรกของพวกเรา ก็ขอกำลังใจจากเพื่อนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่องเราไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของพวกเรานะครับ ในการเดินทางของพวกเราสองคนพ่อลูกนะครับผม ไปครับผมเดินทางกันเลยครับวันนี้ครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงที่ปั๊มปตทนะครับ ก่อนที่จะเข้าถึงอำเภอเขื่อนอุบลรัตน์นะฮะซึ่งไม่ไกลนะ
เออ เอ้ย เฮ้ย
ตอนนี้อากาศ อากาศค่อนข้างเย็นนะฮะ เพราะว่า
หนาวมาก
เออคือ นี่เดือนมิถุนายนนี่วันที่สองมิถุนายนเท่านั้นนะฮะ แต่ว่าเมื่อวานแดดยังเปรี้ยงเลย แต่วันนี้นี่แบบว่า อยู่ดีก็แบบครึ้มฝน อากาศเย็น
มาก
ก็เลยเดี๋ยวให้ตัวเล็กใส่เสื้อกันฝนไปก่อนแล้วนะ
อ่ะ
นะ
<laughs> เย็นมาก
เดี๋ยวเราใส่เสื้อกันฝนกัน ตอนนี้เรามาถึงที่ในวัด พระบาทภูพานคำนะฮะ
ไม่กล้าเดินขึ้นไปเลย สูงมาก
<laughs> คือเมื่อกี้เราถามลูกชายแล้วว่าเรามีสองทางเลือกนะในการที่จะขึ้นวัด ก็คือแบบ จะเดินขึ้นตรงนี้หรือว่าจะเอารถขึ้นไปนะ มันสามารถที่จะเอารถขึ้นไปได้แล้วลูกชายบอกว่า เดินนะเพื่อพิสูจน์ความ
เดินก็ได้ออกกำลังกาย
ความ เออ
ถ้าขี่รถก็จะสบาย
ไปเดี๋ยวเราเริ่มเดินกันเลยฮะ
ไป
ตอนนี้เราเดินขึ้นมา ได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะฮะ จากด้านล่างโอ้ก็สูงเหมือนกันนะผมคิดไม่คิดว่ามันจะสูงขนาดนี้ อ่าทั้งหมดนะครับบันไดที่เราเดินขึ้นมาทั้งหมดจนถึงยอดองค์พระนะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ขั้นนะฮะในการเดินนะตอนนี้เราได้ครึ่งหนึ่งแล้ว ตรงนี้เป็นจุดพักครึ่งหนึ่งนะ ส่วนด้านนู้นก็ ขึ้นไปจนถึง องค์พระใหญ่นะครับ ส่วนลูกชายไปถึงนู่นแล้ว โอเค เดี๋ยวเราเดินกันต่อฮะอีกครึ่งหนึ่งครับ วันนี้อากาศดีฮะ ก็เลย อากาศไม่ร้อนด้วยเดินสนุกฮะ เมื่อวานยังร้อนตับแตกอยู่เลยเนาะวันนี้กลายเป็นอากาศหนาวแล้วก็ เอ่อครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะแต่ฝนไม่ตกถือว่าอากาศดีเลยทีเดียวไปครับออกกำลังกายฮะ
ตอนนี้เราก็ได้มาถึงแล้ว ไปเดินเล่นแล้ว
ตอนนี้เราก็ถึง เดินขึ้นมานะครับถึงองค์พระใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โห
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมากแต่ลูกชายนี่แบบวิ่งวิ่งขึ้นมาได้ด้วย วิวสวยมากนะครับ
ดูจากข้างล่างขึ้นมาข้างบน
โอเคเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าไป ขอพรขอพรพระสักนิดหนึ่งฮะเพื่อความเป็นสิริมงคลนะในวันที่ สองนี้นะครับอ่าอย่าลืมเดี๋ยวขอเลขเด็ดด้วย ไปครับ
แม่น้ำโขง
และด้านหลังยอดขององค์พระนะครับ ก็จะเป็น
แม่น้ำ
วิวแม่น้ำเขื่อนไม่ใช่แม่น้ำสิเขื่อนนะเขื่อนอุบลรัตน์นั่นเองนะฮะซึ่งมีความสวยงามมากๆเลยนะครับ อากาศร่มเย็นมากเลยวันนี้นะฮะแล้ววิวก็สวยมากๆเลยนะฮะ
เดินไป ซอลอ
หลังจากที่เราไหว้พระใหญ่เสร็จนะครับเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันต่อนะครับตอนนี้ เราจะไปกันที่วัดเขาช่องชาตินะครับ อยู่ใน อยู่ใน จังหวัดอุดรธานีนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ กว่าจะเดินลงไปถึงก็เหนื่อย ฮะฝนก็เริ่มลงเม็ดนิดหน่อยนะฮะอากาศเย็นลมเย็นมากเลยไปครับเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อฮะ ไปครับ เราออกเดินทางกันต่อฮะอีกสี่สิบกิโลเราจะถึงจุดหมายต่อไปฮะ เดินเลย เดินลงมาข้างบน ร้อนเลยทีเดียว ไปฮะเดี๋ยวเริ่มเดินทางกันเลยครับผม ขึ้นมาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้เราขึ้นมาถึงตัว วัดเขาช่องชาติแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ก่อนที่จะถึงเนี่ยโค้งสองโค้งอ่ะเมื่อกี้สูงมากแล้วก็ชันมากเลยนะ แต่ว่าก็ขึ้นมาได้นะ โอเค พอพอขึ้นมานะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ให้บูชาธูปเทียนนะครับ เดี๋ยวเราจะ เอาตังค์ใส่หน่อยอ่ะพี่พุทธ หนูเอาตังค์
อันนี้
เออมามา
เราไปยืดซุดจะใส่
หนู อ่าโอเค
ซุดจะพับแบบนี้ใส่
พับไม่ได้ลูกพับมันก็จะตกต้องใส่แบบยาวๆอ่าโอเค นั่นแหละสอดเข้าไป แล้วก็รูดมัน ลงมาก็ได้ประมาณนี้ แล้วหนูก็เสียบเลยเสียบตรงไหนก็ได้ลูกเสียบเลย
ว่าฉันมีผ้าห่มข้างล่าง
เราได้ธูปเทียนมาแล้วนะเดี๋ยวเราจะขึ้นไป สักการะพระใหญ่องค์ใหญ่กันนะครับ เพื่อขอพรนะ เดี๋ยวเรา
มันก็สูงอยู่นะ
ไหว้พระเสร็จเดี๋ยวเราไปดู วิวตรงนู้นนะ จุดชมวิวอะไรนะสามแผ่นดินนะ นะโอเคเดี๋ยวตอนนี้ไปขอไหว้พระก่อน หลังจากที่เราไหว้พระนะฮะในใต้ฐานองค์พระเสร็จ
โอ้ยก็เดียวจะไม่ได้ค่ะ
เมื่อเดินออกมาด้านนี้นะฮะ เราก็จะเจอกับวิว โอ้ยสวยมาก
ตรงตรงตรงเราจะไม่เอาความ
นะครับ โอ้แต่ว่าตรงนี้เป็นผานะนี่ โอ้โห น่ากลัว สิฟุตเราก่อนลูกเราก่อน นะ จับมือกันหน่อย
ห้ามไปคนเดียวนะ
ใช่มันน่ากลัวมาก
ตก
โอ้โหสวย
ตกตายไม่ไม่คือไม่มีชีวิตอยู่เลย
โหดูดิ โอ้โห โอ้โห เฮ้ยอย่าปล่อยอย่าปล่อย ดูดิ โว้ยน่ากลัว เป็นเหวเลยนะฮะ
ดูสิมีคนปลูกข้าวอยู่ด้วย เคยเห็นควันตรงนั้นไหม
โห
ตามที่
ถือว่า
มัน
หลังจากที่เราไหว้เราก็เดินโดยรอบแล้ว
มันก็สูงมากอะครับ
สูงสูงมากเลยนะฮะ โหคือแบบ
แนะนำให้มาคนเดียวนะ
ดูดิคือมันเป็นเหวเลยนะ โหเป็นเหวเลยอะ
แนะนำให้มาสองคนหรือมาเป็นครอบครัวก็ได้
<laughs> แต่ว่าสวยมากนะครับ
ว่ามันก็
ด้านนู้นจะเป็นฝั่งอุดรธานีนะครับ นะวางดังนี่เป็น
เสียวๆแต่ว่าขาไม่สั่นนะ
ฝั่งหนองบัวลำพูนะ แล้วก็เราก็จะมองเห็น
จริงเราก็ได้ถ่ายรูปอยู่
ด้านนู้นเป็นขอนแก่นนะครับ ด้านนู้นขอนแก่น
เมื่อกี้เราก็ได้ถ่ายรูป
นะถือว่าสามแผ่นดินจริงๆฮะ ด้านบนมีองค์พระองค์ใหญ่ก็มากราบไหว้กันได้นะครับ หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะไปอีกจุดหนึ่งครับ
เป็นเป็นจุดสุดท้ายที่คลิปเรา
ใช่
ไปถึง ไหว้พระเสร็จขอพรเสร็จก็จะปิดคลิปเลย
เออ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้ามีอะไรสังเกตเราก็จะไม่ปิดคลิปไฟนะ เราจะมีอะไร
ไป เดี๋ยวเรา ไปเดินทางกันต่ออีกจุดหนึ่งฮะ เราจะไป วัดวัดหนึ่งนะครับซึ่งวัดนี้ ไม่ได้อยู่ในแพลนของเราวันนี้นะครับเพียงแต่ว่าผม เจอแล้วก็จะไป ไหว้พระสักหน่อย โอเคเดี๋ยวตามกันไปเลยครับผม นี่ครับผมตรงนี้ก็เป็นจุดสุดท้ายนะครับที่เราจะขึ้นไปนะครับเป็นวัดป่าหนองคำนะครับดอยบันไดสวรรค์นะฮะ คือเรามองมาจาก ทางขึ้นช่องเขาวัดช่องเขาชันเมื่อกี้นะฮะผมก็เลยมองเห็น เจดีย์วัดนะครับก็เลยว่าอยากจะขึ้นไปสักการะดูเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันบนข้างบนกันฮะว่า เป็นยังไงครับ
หลังจากที่เราลงมาจากวัดเขาช่องชาตินะครับ มุ่งหน้าไปทางจังหวัดอุดรนะครับ ก็มาเจอวัดนี้นะครับ ผมวัดดอยบันไดสวรรค์นะครับ เข้ามานะครับทางขึ้นก็ชันในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็ไม่มากมายอะไรระยะสั้นๆเท่านั้นเองนะฮะวัดนี้ผมมองมาและผมเจอนะครับ ผมเจอจากยอดของวัดเขาช่องชาตินะครับ ก็เลยอยากมาดูว่าเอ๊ะตรงนี้เนี่ยมันน่าสนใจยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่า ข้างบนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะฮะองค์เจดีย์จะมีความสวยงามอะไรยังไงหรือเปล่านะ ไปเลยครับผมไป
พอรักกับเธอพอรักกับเธอ
ตอนนี้นะครับเราอยู่บน วัดดอยสวรรค์นะฮะ
วัดที่เราไปไหว้เมื่อกี้
ซึ่งเราสามารถที่จะมองเห็น วัดช่องเขาชาติตรงนั้นนะเมื่อกี้ที่เราอยู่ตรงนู้นแหละเราก็มองเห็นตรงนี้นะฮะก็เลยมา
เฮ
ไหว้สักการะ
ลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
ตอนนี้นะครับผมก็เข้ามาอยู่ใน ศาลาอุโบสถนะครับของวัดป่าหนองนาคำนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไหว้พระ สักนิดหนึ่งนะ อ่าครับผมก็เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะขอเดินทางกลับบ้านแล้วกันนะครับ แต่ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามแหละนะก็จะกลับถึงบ้านอีกโอเค อ่าระหว่างทางกลับบ้านตอนนี้เราก็อยู่ที่อันนี้อยู่ที่ไหนครับนี่
สถานีไฟป่า
สถานีไฟป่า อุทยาน ภูเก้าภูพานคำนะโอ้ยสวยมากเลย สวยจริงๆ ตอนแรกคิดว่าเป็นคาเฟ่ด้วยนะ ผมคิดว่าคาเฟ่ด้วยนะผมไม่ใช่คาเฟ่ด้วย แต่ว่าเป็นของ เออ สาธารณสวัสดิการไฟป่านะโหสวยมากวิวสวยมากนะ ใครได้แวะมาทางนี้ก็ นะฮะ เข้ามา ดื่มมากินได้นะ มีลานกางเต็นท์ด้วยโอ้มีกางเต็นท์ได้ด้วย มีเจ็ตสกีให้เล่นด้วย เจ็ตสกีนี่ มีให้เล่นด้วยแหละครับ
มีให้เล่นด้วยแต่ไม่
<laughs> เขาชอบโอ้โหเยอะมากเลย
เป็นคนในพื้นที่
อ๋อแล้วอันนี้เขามีกางที่นี่มีกางเต็นท์ด้วยเหรอ
มี
แล้วกางเต็นท์คิดยังไง
แม่คิดยังไงเหรอ
เออ
เขาไม่คิดแต่ก็แล้วแต่จะมีน้ำใจให้ค่าน้ำค่าไฟประมาณนี้
อ๋อเหรอครับ อ๋อวันหลังมากางเต็นท์เนาะ
นี่ถ้านี่เพื่อนถ้าถ้าเพื่อนไม่ให้เจ้าหน้าที่เพื่อนจะเอามาหยอดตรงนี้
โอ้ครับอ๋อเขาให้เป็นทิปแทน
เดินมาซื้อมาม่า
เออนะสำหรับ
หิวก็เดินมาซื้อมาม่าอืม
ทุกคนก็ใครอยากมากางเต็นท์ก็มาได้นะบรรยากาศดีมากนี่ตอนนี้เวลาสี่โมงกว่าๆนะ
เน่เน่
แบบมาดูพระอาทิตย์ตกตรงนี้ลมเย็น สุดยอดสุดยอดนะใครแวะผ่านมาก็มาได้นะ
ดำนี่อีกแล้วปะเนี่ย
ไม่ใช่ลูกคนละตัว
ไอ้แม่
นะโอเคเราได้น้ำกินเดี๋ยวนั่งกินน้ำกัน นี่เป็นก็เป็นนะครับบรรยากาศสวยๆนะฮะในยามเย็นนะครับที่ทางผ่านนะสำหรับที่ใครที่แวะผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะฮะกับ จุดเฝ้าระวังไฟป่านะครับของอุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานหันนะเออตรงนี้คือตรงนี้สวยมากๆนะสวยมากๆเลยนะ สามารถที่จะเข้ามาได้ตลอดเวลานะฮะไม่ได้มีปิดนะอันนี้เออสุดยอดมากๆครับ วันนี้ก็คงมีแค่นี้แล้วกันนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะฮะผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับลากันไปด้วย บรรยากาศในยามเย็นพระอาทิตย์ใกล้ตกแบบนี้แล้วกันนะครับ